สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์นะคะ พี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนจ้ามาดูนะคะ วันนี้จะทำอาหารกินกันจ้าก็เลยจะพูดเรื่องการอยู่ต่างแดนสู่ฟังให้ทุกๆคนดูไปบรรยากาศการทำอาหารไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ มีหลายคนว่าอยู่ที่ต่างแดนนะจ๊ะมาคิดถึงบ้านบ่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องอยากกลับมาอยู่บ้านไหมความคิดถึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันคิดถึงทุกลมหายใจนั่นแหละจ้ะเนาะแต่ว่าการอยู่ต่างแดนของทรายคือให้คิดซะว่าก็เป็นบ้านอีกบ้านหลังหนึ่งจ้ะมันจะอยู่ได้ง่ายขึ้นเหมือนกับว่าเราอยู่ที่ไทยก็มีเป็นบ้านของเราอยู่ที่อังกฤษก็เป็นบ้านของเราเหมือนกันเวลาไปไทยทรายก็คิดถึงอังกฤษเนาะเวลาไปไทยนานๆเวลาอยู่อังกฤษนานๆทรายก็คิดถึงไทยเหมือนกันแหละจ้ะคิดถึงทุกที่เนาะพี่น้องคะเป็นแบบนั้นค่ะคือให้อยู่ให้แบบเหมือนเป็นบ้านเราจะอยู่ได้แบบสบายๆทำอาหารการกินมีเพื่อนมีงานทำมีหน้าที่ที่จะต้องทำจ้ะมีหน้าที่อะไรเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่นแหละจ้ะก็จะเป็นแบบนั้นพี่น้องค่ะสำหรับทรายเนาะขาดบ่ได้ก็คืออาหารที่กินมาตั้งแต่เกิดจ้ะอย่างนี้ล่ะที่ตามที่ทำอยู่นี้พี่น้องค่ะการที่จะอยู่ต่างแดนหรืออยู่ไหนก็ช่างขอให้กินอาหารที่ตัวเองอยากกินนั่นแหละจ้ะพี่น้องไม่ใช่ว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะแต่ว่าเรื่องไม่ได้กินเรื่องใหญ่จ้ะใหญ่กว่า <laughs> นะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นแหละให้คิดซะว่าเป็นแถวบ้านเราก็คือทำอาหารตามที่เรากินนั่นแหละแบบบ้านเรานั่นแหละพี่น้องคะอยู่แบบบ้านเราเนาะมีเพื่อนมีงานมีหน้าที่ที่จะต้องทำเหมือนทรายบ้านนั่นแหละก็คืออยู่ได้อยู่แล้วที่ไหนก็เป็นบ้านของเราเหมือนกันเนาะค่ะให้เกียรติเคารพที่ที่เราอยู่ทุกๆที่นั่นแหละจ้ะพี่น้องคะวันนี้ทรายทำลาบหมูแล้วก็อุ่นอาหารที่จอยเอามาก็คือผัดสตอจ้ะมาจ้ะมากินด้วยกันพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน
พี่น้องค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อผู้เจ้าใช่เซิร์นอยู่แต่ว่าแต่ว่าแขกบางคนบ่เซิร์นหมายถึง
อืม <laughs> ไม่ได้มาไม่บางคนนะบินมาเป็นฝูงครอบครัวเลย
แมลงวันเนาะจ้ะ เออ แมลงวันบ่ได้เชิญแต่ว่ามาพี่น้องเอ้ยมามากินข้าวก็เลยเอิ้นว่าแขกบ่ได้รับเชิญเนี่ยนั่นจอยว่าซั่นแมลงวัน
ใช่พวกเราเรียกกันอย่างนี้จ้ะโอ้
อืม
thank thank you พี่เอ้ย
เสิร์ฟแขกก็เด้อนี่แขกรับเชิญอยู่จ้ะ
แขกรับเชิญเอาสตอมาให้ผัดในนี้ด้วยอืม
เออ จอยเอาสตอมาให้ผัดมา
ผัดมาแล้วแต่มาเพิ่มแค่กะปิ
ใส่มาเพิ่มกะปินั่นล่ะสุดยอดเลยใส่ซิมอยู่ในหันแล้วแซ่บจอย
อืม
แบบกินกะปินะจอยหมายถึงว่า
อยากกินมานานเนาะ
แมลงวันเพิ่นเลยมาหังแมงวันเลยมาพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้พวกชายกับจอยกับไปย่างในเมืองไปเฮ็ดธุระก็เลยมาเฮ็ดข้าวกินกันบัดนี้
ขนาดแดดไม่มีไอ้แม่แมลงวันยังมาเยอะเนาะ
อืม
แซ่บเนาะ
สุดยอดเลยจอย
ผัดมาตอนกินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยเพื่อนๆก็มากินกับพี่ทรายของเหม็นๆนี่ต้องแจกกันกิน แล้วสักพักก็จะไม่ต้องไปคุยกับใครเลยทีเนี้ย
อืมอืม
ไปโรงเรียนก็แกล้งนะทำไปไม่รู้ไม่ชี้อาปากคุยกับใครไม่ได้เพื่อนๆเลย
จะซื้อสตอแค่แช่แช่แข็งหมดหรือสตอสด
จะไม่ได้ซื้อ เอฟ ซี มาให้
อืม
น้องสาวเล็กเอามาให้ ที่โรงแรมที่จอยบอกพี่อ่ะ
อ๋อ เป็นแบบแช่แข็งหมดนะ
อืมก็ซื้อมาแบบสดๆแล้วจอยก็แกะเอาไง
อืม
แกะแล้วก็จอยก็เอามาแช่แข็ง แต่ว่าจอยไม่ได้แกะเปลือกแบบว่าเปลือกเปลือกหุ้มเขาออกนะ แกะแต่แปะเปลือกสีเขียวข้างนอกเขาออกแล้วมันจะมีเกาะไอ้แบบหุ้มสีน้ำตาลอยู่ข้างใน
อืมอืม
ไม่ต้องแกะออก เอาใส่ในแช่ช่องแช่แข็งอย่างนั้นเลย
อืม
พอยามยามจะกินแล้วค่อยมาแกะออกแล้วก็เอาแช่น้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะก้อนน้ำแข็งอ่ะก็ครึ่งชั่วโมงมันก็จะสดขึ้นมาใหม่ ก็จะกรอบแล้วสด ไปทำงั้นบ่อย
อืมวันนี้อาหารใต้เจอกับอาหารอีสานนะคะวันนี้
อร่อยนะนานๆกินทีอะ
อืมเขาเรียกอะไรนะจอย
ผัดพริกสตอ
อืม
หมูสามหมูสามชั้นแต่ว่าจอยใส่กะปิหน่อยไง ถ้าถ้าว่าผัดไอ้หมูกะปิสตออ่ะจะเขาจะไม่ใส่พริกแกงแต่เขาจะตำแค่กระเทียม แล้วก็พริกสดแล้วก็กะปิ
อืมแรดิต
อืมเอาผักถึงบอก
อืม
นี่
โอ้ thank you
อันนี้เอาอีกเอาอีกนี่
อืม
เต็มเลยหวานเนาะ
อืม
หวานไหม
พอกินอยู่
อืมแซ่บพี่น้อง
เอาเอาของอีสานได้หลาย
อืมเอามาของแซ่บเพื่อนๆ
อืม
ยิ่งบ้านจอยนี่นะแมลงวันนี่มันตะเกียกตะกายมันไม่ได้บินนะพี่มันมันบินมาเกาะกับขอบหน้าต่างแล้วมันก็ตะเกียกตะกายขึ้นมา
อยากเข่าแห้งเลยเนาะอืม
เออขนาดแบบเราประมาณรีหน้าต่างแบบว่าให้มันแบบลมเข้านิดนึงอ่ะมันก็ตะเกียกตะกายเข้ามาแบบ
แซ่บพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่มันมันมันแบบว่าเฮ็ดแล้วมันกลิ่นมันติดน่ะนะจ๊ะโอ้ thank you มันบ่คือบ้านเฮาเนาะมันเป็นบ้านเฮามันมันโล่งอะนะมันก็เลยแบบว่ากลิ่นหายเร็วแล้วอยู่นี่มันมันบ่โล่งในบ้าน
โล่ง แล้วแล้วพอเขาทำมิดชิดสำหรับหน้าหนาวเนาะ
เออสำหรับหน้าหนาว
แล้วแล้วทีนี้เพื่อนๆทำอาหารทอดปลาหมึกทอดอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารกินแรงๆนี่
อืมติดเนาะจอยเนาะติดแบบว่าโดน
อืม จะซื้อเตาแก๊สปิกนิกไปนั่งผัดข้างนอกก็เกรงใจข้างบ้านเพื่อนๆจริง
อืม นี่ลีเขาเจ้านั่งชมวิวอยู่หลังบ้านเขาเจ้าก็สิเหม็นนั่นนะหมายถึง
ๆเออทีนี้ข้างบ้านเขาก็จะเหม็นนะจ๊ะ
อืม
อารมณ์มันก็พัดไปทั่วแล้วลมที่อังกฤษมันก็เหมือนกับพายุเนาะกลิ่นเนี่ยว่าไม่ต้องบอกหรอกจ้ะ
อืม ละอยู่นี่ก็พอได้กินอยู่จ้ะเนาะแต่ว่าก็รู้จักหาเฮ็ดกินพี่น้อง
ตอนไปเมืองไทยก็รู้จักขนมากันเนาะพี่เนาะอืมขนมาแล้วก็จะได้กินอาหารไทยอย่างเงี้ยเลยจ้ะ
เออ มาแช่แข็งไว้
เราจะไปแกะให้มันจนเห็นสีเขียวอะถ้าถ้าเห็นสีเขียวมามันนั่นเราจะแกะแค่ว่าให้มันเห็นมีไอ้สีน้ำตาลข้างในอะ
อืม
หุ้มก็เหมือนของห่อหุ้มไว้พี่แต่ว่าถ้าเราเอามาทั้งฝักอย่างนั้นมันหนักไง
อืมอืมมีหมู่กินก็แซ่บนะจ๊ะเนาะ
อืม
ถ้าเฮ็ดกินผู้เดียวก็ก็แซ่บอยู่แต่ว่าก็นั่งนั่งกินผู้เดียวสิบ่ได้รสอรรถรสเนาะ
ไม่ได้แย่งกันกินนะ
อืม <chuckles> อยู่นี่เพิ่นบ่กินนำเด้อจ้ะอืมแฟนจอยกินบ่อืม
แต่ว่าก็ไม่ห้ามเมียเด้
อืม อืมบ่ห้าม
เขาก็บอกแค่ว่าอาหารก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งแค่นั้น
อืม
ไม่เคยห้าม
แฟนจอยกับแฟนชายคือกันเลย เธอจะกินอะไรก็เรื่องของเธอแต่ว่าฉันไม่กินก็ไม่เป็นก็ไม่กิน แต่ว่าเธอจะกินเธอก็กินน่ะนะจ๊ะจะไปไม่ต้องไปบังคับเขามากินกับฉัน
อืม อืมลองซิอะไรไม่ชอบ
ลองสิอย่างนี้ไม่ต้องถ้าเขาบอกว่าเขาไม่กินก็ขึ้นแล้วแต่ แต่ว่าเขาไม่ห้ามเราเนี่ยนะหมายถึงว่าคุณจะกินก็กินไปจ้าสินะหมายถึงว่า
อัน อืม คือคือแบบว่าอันนี้เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับไง
อืม แฟนพี่คือกัน แต่ถ้าเขาอยากลองเขาเขาจะลองเองนะจอยหมายถึงอืม
เลยมาถามไง
ให้อิสระเนาะจอย
อือฮึ
อิสระซึ่งกันและกัน เราก็เหมือนกัน เราก็ให้อิสระเขาแล้วแต่เขานะ
จะกินอะไรก็มา
ไม่ใช่ว่าจะมากิน ไม่ใช่จะชอบอาหารไทยทุกอย่างก็ไม่ใช่ เรายังไม่ชอบอาหารเขาเลยนะจ๊ะ
อือฮึ
พวกทรายนี่ไม่ไม่ค่อยกินเลยนะจอยอาหารเขา
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะกินแต่อาหารตัวเอง
เมนหลักอะที่จอยกินทุกวันทุกวันข้าวเพื่อน
อืมเขาพี่คือการขาดเขาบ่ได้จอยเราเว้าถึงเรื่องว่าอยู่ด้วยกันก็คือต้องให้อิสระ ซึ่งกันและกันมันจึงอยู่นำกันได้นะพี่น้องถ้าห้ามพวกทรายเรื่องว่าห้ามกินอาหารนั่นอาหารนี่คงจะได้เลิกกันนะจอยเนาะ
ๆใช่ อืม
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเคยชินตั้งแต่เกิดนะนะ
อืม
ถ้าจะไม่ให้กินแบบนี้ก็ ก็อยู่ไม่ได้ หมายถึงเราเราอยู่ไม่ได้ หมายถึงว่าเนาะ
ที่อันที่เขาไม่ชอบอย่างเดียวก็คือเล่นการพนันเพื่อนๆนั่งตั้งวงเล่นไพ่อย่างเงี้ย
อืมอืม เนี่ยไม่มีใครสอบหรอกจอยพูดถึงเรื่องว่าความแตกต่างนะพี่น้องคือช่างทรายพูดว่าเนี่ยความแตกต่างแต่ว่ามันลงตัวนะคือคือไม่ห้ามกันเลยนะ
เอาแตกต่างกันแตกต่างกันเพื่อนๆคือทุกครอบครัวแตกต่างจอยก็นี่นี่การพูดการจาของจอยก็แตกต่างแต่ว่าจอยก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรการพูดคือเราพูดเสียงไม่เพราะอ่ะคือเสียง
เออเออเป็นเสียงแบบนี้
เออเสียงแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจอยจะเป็นคนก้าวร้าวไง
อืม
และการใช้ชีวิตของจอยกับพี่สายก็คนละแบบแต่ว่าก็ คบกันได้เข้ากันได้จ้ะ คือแต่ละครอบครัวนี่จะไม่เหมือนกันนะพี่นะ
แม่นแม่น
แต่แค่ว่าจอยกับพี่ชายพี่สายชอบทำอะไรเหมือนกันง่ายๆเหมือนกัน
อืมง่ายๆ เสื้อยืดกางเกงยีนไปได้นะจอยอืม
อืม
รองเท้าผ้าใบ ชอบเดินชอบอะไรไปด้วยกันแบบนี้นะจ๊ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนที่แบบไม่ง้องแง้งกันอ่ะ
อืม
เออไม่ง้องแง้งกันว่าทำไมเธอไปนู่นไม่ชวนฉันเธอทำไมไม่ชวนคือคือ
อืม
คือไม่มาง้องแง้งคือติดกันแบบคล้ายๆแบบว่า ห้ามมีคนอื่นห้ามคบคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่อืมเพราะว่าคนที่ชอบจอย อาจจะไม่ชอบทรายด้วยเนาะจอยเนาะว่าไม่ว่าจะให้เขาชอบทั้งจอยทั้งทรายก็เป็นไปยากแต่ก็อาจจะมี
อืม อือฮึ ใช่ก็เหมือนที่ว่า
คนชอบทรายอาจจะมีคนไม่ชอบจอยสินะคะมันจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่จ้ะ แบบไม่ถูกชะตาน่ะจ้ะ
อาจจะไม่ถูกชะตาแต่ว่าก็คือไม่เป็นไรนะเหมือนเรานี่แหละทรายกับกับบ่ถูกชะตาบางคนคือกันเนาะจอยเนาะสินะอาจารย์อืม
อืมแต่ว่าจอยไม่สนใจหรอกก็คือจอยกับพี่สายก็
แม่นเอาสองคนถึงเอาไปนำกันได้นะจ๊ะ
คนอื่นก็เราก็ไม่สนใจไงแต่ถ้าเราถ้ากับเราเราก็
อืม
จอยกับพี่สายไม่มีปัญหากันนะเพื่อนๆไม่เคยอ่ะ
อืม อืม
ไม่เคยมาง้องแงง
คบกันแบบผู้ใหญ่นะจ๊ะ
อืม ไม่มานั่งง้องแงงคอยว่าไม่ชวนไปนู่นก็ไม่ชวนทำไมไม่บวกแค่นี้มันไม่ใช่อ่ะเพื่อนเพื่อนไม่ใช่ไง
อืม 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 เจอมาหลายเราได้แบบว่าไปหันแล้ว
อืม
ส่งข้อความมาทำไมไม่ชวนฉันเลยสินะทำไม
อืม
เห็นฉันเป็นไม่มีตัวตนเลยเหรออย่างสิมันมันบ่แม่นน่ะนะแบบนั้นนะ
ไม่
มันงองแงงโพดเนาะค่ะแบบนั้นจอย
อืม
นี่เอาแบบง่ายๆสบายๆเลย
บางทีถ้าจอยจอยแท็กมาพี่สายพี่สายบอกเออไม่อยู่บ้านนะออกมาเดินกันออกมาเที่ยว เที่ยวซื้อโอเคไงก็เที่ยวให้สนุกนะยายแค่นั้นจบอืมเที่ยวให้สนุก
อืมอืม
แค่นั้นอ่ะไม่มาอะไรเลยไม่ไม่มานั่งอะไรมากมายนะพี่เนาะ
โอ้แซ่บจอย
ชอบอยู่
เอาพี่น้องเดี๋ยวใครก็จะกินต่อนั่งคุยกันไปเรื่อยๆเพราะมันยาวแล้วเนาะ
โอเคจ้ะเพื่อนๆ
เออโอเคฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอมักไซด้วยด้วยจ้าเด้อบ๊ายบาย